ว้าวชมพูสวยมาเลย สวยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมอรี่คิดมากค่ะ แม่ซ้อมคอแล้วเหรอ ร้องเพลงใหญ่เลยนะ
เสียงหาย
อุ้ยสวยจังเลยนะวันเนี้ย ทำไมไม่ใส่สีแดง
สีชมพูไม่ใกล้เคียงเหรอ
ไฮไฟชมพูพิงค์
เออ
ชมพูพิงค์
เฮ้ยใกล้เกินใกล้เกินไป ใกล้เกินไปใกล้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 เกินไป <laughs> มันบ่ได้
น่ารักอ่ะ
เราขอโทษทุกลุกได้ไหมน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงอ่ะเป่า จริงอ่ะเป่า
จริง น่ารักแบบไม่เคยน่ารักแบบนี้มาก่อน
เอา
ยังไงนะ
ก็มันน่ารักไง
แปลก แปลก
น่ารักมาก
น่ารักสุด
โอ้โหรองเท้า โอ้โหยังไม่เห็นรองเท้าดูรองเท้าครับทุกคน ดูรองเท้าครับ เฮ้ย